<laughs> ไม่มีอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน ขอแชร์ก่อน คือเมื่อกี้ที่มาช้าเพราะว่า สอนรุ่นน้อง stream ฮะ รุ่นน้องเขาเพิ่ง stream แล้วทีเนี้ยคือเขาจะงงๆหน่อยนะฮะ โอเค มา ทำไมตั้งชื่อไลฟ์ว่า Among Us The Liar Game คือ Liar Game เนี่ย มันเป็นชื่อ ซีรีส์ของญี่ปุ่นนานมาแล้ว มันเป็นเกมแห่งการโกหกนะฮะ ซึ่งไลฟ์ครั้งนี้จะเป็นไลฟ์ที่รู้สึกว่า มันจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่า ปกติไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อน พอไปดูใน YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นเกมที่ ควรเล่นกับเพื่อน แต่พอเอาจริงๆกลับไม่มีใครเล่นด้วยนะครับ <laughs> โอเค เอาแบบถูๆไทยๆก่อนดีกว่า เหมือนคนเพิ่งมาเล่น สวัสดีครับคุณนภสินปุยวี แล้วก็ Lovely Friend ในคอ เกมนี้พี่เล่นกับใคร คือตอนแรกอ่ะ พี่หมอเขาจะชวนเล่น แต่ทีนี้คือพี่หมอหายไปไหนไม่รู้ฮะ <laughs> มันคือเกมอะไร เดี๋ยวขอเทสแป๊บหนึ่ง อ้าว เปลี่ยนก่อน คือคนชวนเล่นนี่หายไปไหนไม่รู้แล้วฮะ ปล่อยให้พี่มาเล่นคนเดียวอย่างนี้ เอาแบบ ฟรีไปก่อน ลองวอร์มไปก่อนนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย คืออะไรดูไปเรื่อยๆ ถ้าไม่เล่นกับคนรู้จักจะไม่สนุกเท่าไหร่ คือจริงๆอ่ะพี่มีคนที่รู้จักแล้วเขาชวนเล่นแต่ทีเนี้ยเขาหายไป งงเลย คือกำลังรอคนรู้จักจะเล่นกันอยู่ รอผ่าน Discord รอพี่หมอก่อนนะฮะ พี่หมอของเรา พี่หมอเขาชวนเล่นแต่พี่หมอหายฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Sabotage อ๋อ Be Imposter นี่คืออะไร Sabotage kill everyone อ่ะ คืออะไร อันนี้คือ test เฉยๆ มันคือเกมอะไร เดี๋ยวงมก่อนนะ อ๋อ โอเค มันอย่างนี้นี่เอง Fake Task Storage มันไม่ใช่กด มันต้องกดปุ่มอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดนี้เหรอ เจอสังงีสื่อเข้าไป คือเดี๋ยวกำลังเรียนรู้แป๊บหนึ่งนะ <laughs> อย่าเล่นเกมนี้เหมือนกันแต่ไม่มีเพื่อนเล่น ต้องหาเพื่อนเล่นน่ะ ทีนี้คือเพื่อนเล่นยังไม่มาเลยตอนนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่รู้เขาจะอยู่หรือเปล่า อันนี้ซ้อมมือไปก่อน คืออะไร อันนี้เรียนรู้ระบบไปก่อนนะฮะ Upper Engine มีดัมมี่ดีไหม สวัสดีครับเดอะเบียร์ฮะ สวัสดีครับ Hero 2 TV เดี๋ยวรอเพื่อนเล่นก่อน มันมีพิมพ์ได้ไหมเนี่ย หรือว่ามันมีแค่นี้ ผมว่ามีแค่ในมือถือ เนี่ยผมเนี่ยโกหกเก่งมาก คนโกหกถือว่าจะเก่งมากในเกมนี้นะฮะ ถ้า ไม่เก่งในโลกชีวิตจริงนี่ เรามาเล่นเกมนี้ก็ได้ ตอนนี้กำลังงงๆกับมันอยู่ <laughs> ผมเกมนี้เล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ไหมครับ เห็นมีคนบอกว่าเล่นได้นะ เห็นมีคนบอกว่าเล่นได้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวคุยกับพี่หมอแป๊บนึง หายไปไหนนี่ เขาหายไปเลยอ่ะ <laughs> ตัวจริงผมดีผมก็ไม่โกหกไม่เป็น เกมนี้นี่ส่วนใหญ่คำที่พูดก็จะกลายเป็นคำโกหกทั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยน อ๋อเปลี่ยนเป็นอันนี้ Dead Body อ๋อเวลาเข้าก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วไงต่อ <laughs> โดนเตะออกจากนี้ผมขอไปอาบน้ำก่อน หา พี่กดที่ sabotage อะไรคือ sabotage ฮะ มันต้อง be imposter ก่อนแล้วก็ sabotage อะไรอย่างเงี้ยเหรอ แป๊บนึงนะ ลอง reactor ลองเข้าไป reactor ก่อน แล้วมันจะยังไง เว้น อ๋อนี่คือแอบ เรียนรู้ไปก่อน โอเค test อยู่สินะ ใช่ฮะ test อยู่ เพื่อนไม่มาเลยอะ เนี่ยบอกว่าจะชวนเล่นนี่กูอุตส่าห์ซื้อแล้วเนี่ย งง ลองออนไลน์ดิ เปลี่ยนชื่อ ลองไฟล์เกม นอนหนึ่งพาวคอน สามารถขังคนในห้องหรือป่วนให้คนสับสน ลองดูดิ The Game ที่ฟูเอาใหม่ ลองเล่นกับคนอื่นดีกว่า มีสิ ทำไมมันฟูวะ ไอ้ตรงที่บอกว่าแอบสามารถไปหลุมแบบนั้นอีกทีอ๋อ โอ้ยพี่เพิ่งเล่นฮะ ไม่รู้ แล้วเนี่ยฟิน โอเคลองนี้ดิ <laughs> โอเคลองเกมนี้เดี๋ยวเล่นด้วยดีกว่าไม่คิดว่าจะว่าง อ้าว <laughs> Victory อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เออลองไฟใหม่ TN เอ๊ะชื่อนี้คุ้นๆ TN Z เนี่ย งงใช่ไหมเมื่อกี้อยู่ก็ Victory เฉยเลยอันนี้อะไรเนี่ย กัสแล้วเอว่า you get it for the pen อ๋อมีการพูดด้วย Ship by electrical admin for the pen แต่จะดูจากภาษานี้ไม่น่าจะใช่ภาษาอังกฤษนะฮะ ดูดิ ลองเทสกัน อ้าว อืม อืม อ้าว <laughs> ดิกสึ <laughs> อืม เอื้อ defeat เลย มันจะสนุกตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันสนุกตรงไหนวะเกมเนี้ย คือจริงๆมีเพื่อนเขาอยากจะเล่นงานแล้ว พอไปดูคนดูก็แบบ เดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวติดต่อกัน เวลาพี่ต้องดูรอบๆด้วย <laughs> ไม่รู้สิมันเป็นคำอะไรเนี่ย มาถึงก็โดน ไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ฮะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน คนเล่นใหม่แล้วเป็นคนฆ่ายากมาก จริง เราไปป่วนใหม่ดีกว่า ต้องเล่นกับเพื่อนคุยในดิส คือเพื่อนหายไงเด็ก <laughs> วันนั้นจะเล่นกับเพื่อนก็หายไปเลยเนี่ย เออลองก่อนลองก่อน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นฆาตกรอีกแล้วเหรอเนี่ย สองรอบแล้ว พรุ่งนี้เล่น Warzone ไหมพรุ่งนี้ไม่ได้เล่นฮะ อ้าว อยู่ <laughs> หรือเล่นเกมอื่นรอดี โอเคเล่นเกมอื่นรอดีกว่าไหม เดี๋ยวไปก่อน <laughs> เล่น Warzone วันอาทิตย์ฮะ คุณโม ถ้าเล่นต้องให้โลต้า ก็ห้องคอไม่ได้คือยังไง แต่ว่า อะไรเนี่ย เอานี้ไปก่อน <laughs> เออ อย่าให้ห้องที่มีคนกล้องบ่อยเพราะว่าอาจจะ สนุกไหมพี่ไม่สนุกเลยฮะ เกมอะไรกันนี่ ชื่อแดงมาเชียวใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเล่นกับเพื่อน จริง เพื่อนไม่เล่นด้วย เดี๋ยวออกเกม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือเดี๋ยวไลฟ์ใหม่เดี๋ยวปิดไลฟ์นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเป็นอีกเกมหนึ่งนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Warzone ดีกว่านะมัน เพื่อนหายไปแล้วนะครับเพื่อนหายไปแล้วเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง shutdown ก่อน <laughs> เดี๋ยวมีไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์อีกรอบหนึ่งรอประมาณสัก5 นาทีฮะ